ขยับตัวแล้วครับ บูมยาว พร้อมกับบูมสั้นนะบูมยาวนี่โกเบโก้ เอส เค สองหกศูนย์ แอล ซี บูมสั้นนี่ซานี่ เอส วาย สองสี่ห้า เอช เครื่องจักรชุดปฏิบัติการปิดซ่อมอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำตำบลโนนราศีอำเภอบรบือมหาสารคามครับผม ฝั่งบ้านโคกกลางครับ นี่ ก็มีการ ปรับระดับชั้นดิน รีด ด้านข้างเนียนๆแล้ววงนอก ของตัวอ่าง นี่ครับ ข้างล่างรีดข้างบนนี่ ปรับระดับชั้นดินแล้ว นี่คือภาพรวมครับ ฝายน้ำล้นชั่วคราว วงในนี่คือตัวอ่าง ดูบรรยากาศกันครับ โกเบโก้ก็งานดินงานหิน ด้านล่างครับ นี่ครับรีดแนว slope เนียนๆแล้วครับ ตรงไหนแหว่งเติมดินเข้าไป ตรงไหนโอเค กดรีดเข้าไป บรรยากาศช่วงนี้คึกคักครับ ไม่ว่าข้างบนข้างล่าง ในท้องนา ภารกิจคืนผืนนา สู่สภาวะปกติ ก็ยังดำเนินการต่อครับ ฝั่งของบูมยาวนี่เคลียร์ดินส่วนเกินครับลงมาด้านล่าง แล้วก็ฝั่งด้านล่างนี่ก็ เนี่ยครับ รีด slope แล้วจุดนี้ก็น่าจะเป็น berm ครับ เป็น berm แบบเดียวกัน กับฝั่งนี้เลยครับ นี่ครับเตรียมโรยหินนะครับเนี่ย เตรียมโรยหิน รีด slope แล้ว berm แล้วก็รีด slope แล้วก็จะเป็น berm คันนี้ รับหน้าที่ วางหิน ฝั่งนี้ก็เตรียมพื้นที่แล้วก็วางหินฝั่งนี้ครับ สี่คันนะจุด ฝายน้ำล้นเนี่ย นี่แหละตำแหน่งที่ผมนั่งอยู่ นั่งอยู่บนเหล็กบีมครับ บรรยากาศมุมสูงครับ รถแทรกเตอร์ ดันดินส่งเข้ามา ก็มีการถอนกำลังรถกดชีทพายออกไปนะครับ ถอดชิ้นส่วนก่อนที่จะ ย้ายทับนะครับงานเหล็กจบไปแล้วครับ งานเหล็กเหลืออยู่อย่างเดียวก็คือ สะพานเหล็ก สะพานแบริ่ง ที่จะเข้ามาติดตั้งณจุดจุดนี้ครับ ข้างล่างก็อีกคันนะครับแท็กเตอร์ แท็กเตอร์สองคัน รถบรรทุกหกล้อที่วิ่งอยู่ ก็สองคันครับ แบ็คโฮนี่ ขยับตัวอยู่นะเวลานี้สามคัน ฝั่งนี้รอครับรอทีมงานความพร้อมครับ ประกอบ ไอ้กล่องลวดตะข่ายอยู่กล่องเกเบียน บรรยากาศเริ่มนับถอยหลังแล้วนะครับ สำหรับวงนอกนี่ เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ก็จะเหลือแต่ตัวคลองน้ำครับ ที่หยุดพักเอาไว้ก่อน ส่วนวงในนะครับชั้นดินเนี่ย ยังไม่ได้ตกแต่ง เพราะว่างานหินยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ส่งเข้ามาพี่แท็กเตอร์ ฝั่งนี้ก็ เปิดดินนะครับ เพื่อที่จะวางกล่อง เกเบียนแล้วก็กอกหินเข้าไป วางต่อออกไปเรื่อยๆครับ ข้างบนนิ่งแล้วครับบูมยาว ฝั่งนี้ก็นิ่ง นี่แหละบรรยากาศ ลุยกันเข้าไป อากาศค่อนข้างร้อนครับผม พักกันไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ